เอาแก้มือเด้อแก้มือ
อย่าเฮ็ด
กล้าแก้มือเด้อ
จับกินนี่
เอา กินน้ำสามแก้วแล้วพุ่น อืม บ่เห็นบ่เห็นเอามือออก เอาเบิ่งเบิ่งเปลี่ยนมุมมาทางนี้ดูบัดนี้
อืม อืมอืม กล้าจะเฮ็ดแบบนั้นกินสองนี่กล้า
เลย
กินสอง เห็นบ่วะ
สองกับสองคืน
เอา
โอเค
โอ้บ่กล้าเอานี่ยังว่าเมื่อกี้นี่ยังอยู่หัว
เอาหัวไปกินนะ
เขาเห็ดตึกตึกตึกสามดอกเลย
เอา
กินสองบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปมั่วได้เฮ็ดเด้ เข้านี่ก็เป็นเพียงนี่ นี่โอ้ย
อืม
เขานั่น
เว้ย
โอเค
อย่าอย่าเฮ็ดแบบนั้นสามไร
แน่
เฮ็ดบาทเลย อืม ไปตัวนี้ก็เป็นเพียงนี่
อยู่ตึกเลยเมื่อกี้เนี่ย
นี่
อืม
โอ้ ย
<laughs>
ไม่น่าเข้าไปเลย
โดนสาบเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย ตายตาย อืม เอา กินน้ำมาแล้วรอบนี้ เบิ่งกันแล้ว
น่าจะกินนะ
กูเบิ่งกันแล้วกินน้ำแล้ว จ้า เอาเร็วบ้าน เซ็ต เอา
เดินนั่น เขาฮอต เดี๋ยวก่อนแม่ ไปนี่ก็อยู่ตึงเลย
เกือบได้กินดีเพิ่นนะ
โอ
อยู่ตึงใส้
จะมาเฮ็ดจังซั่นเนาะบาดนี้
จับกิน
เฮ็ดอีหยังน้อ
ที่ไปใส
กินสองต่อสองนะ
ที่ไปใส
เดี๋ยวก่อนนะ
กินน้ำเลยนะรอบนี้
จับกินตึง
มันพวกยังไงพี่เราเข้าวันนี้ เราลองกับมึงดู
<laughs>
ให้กินเลยยังได้นะ
เอามา มันประมาณพักนี้เลย เห็ดอีกได้
ให้กินเลยก็ได้
ไป
เอาตีล่ะเอาต
เอาแม่งความบ่ได้ได้มีชิดได้ได้
ี อืม
ตึม ตึมตึม โอ้ยจับกินดีกว่า
เอาละ กระยานอีกกันแล้ว
มานี่เจ๊
เอาอีกแล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆตี มันเข้าจับกินเอาได้นี่ เอาจับไปจับ จับกิน
จับกิน
นี่
เข้าฮอต
เข้าฮอต
เอาละแม่ เอาทำแม่
กินก่อนบ่วะ ฮะ
<laughs> เอาเบิ่งดู
บกินกันนี่ก็ได้นะนี่ นี่ก็ได้นี่ เอาสิได้ มากน้อย กันได้เข้าเริ่มจะกินให้มั่วได้
เข้าฮอต
เอาก่อนจะไปเข้านี่เขาก็ได้
ไปนั่นวะ
โอ้ยตัวเอง เอาตัวเองนะไปนะ
เขาอีกยังไงนี่ เอา เอา อ๋อ กินนั่น เอาเลยเฮ็ดหยังว่าไปนะ
ลาบเมื่อนะ
จักเด เอาตีล่ะ
ฮอตสามอันเลย ให้กินแล้วเลย ตอนในเกมเอา
หืม
กินซอก
อ่า ต่อในเกมต่อแนวไหนอันนั้น <laughs> ต่ออะไรใดอะนะ
เอา
อ๋อ
สองแล้วนี่
กินไม่ใช่
จับกินจบแล้วนี่
จับเลย
ปิดบ่ได้วันนี้เนาะ
อืม
ขึ้นมาอีกก็ได้วะ นี่ซอยกัน
โอ้ บอกอันนั้นเส
คือว่าจับกินหมากหนึ่งเนาะ
แม่นหรอ
เอา
จับกินก็ได้เสียได้ฮะ
จับกินตอนนี้ได้บอกบ่ได้ได้นี่
ได้แล้วให้มันตันตัวเองมัน <laughs>
บ่ได้ เอานี่ห้ามก็มานี่
เอามันมันออกบ่ได้แหละเนาะมันขังมันเองนะ
แม่นบ่
จับนะแม่
จับเอาซะ
อืม จับนั่นว่า
ตายเลยเนาะ
เออ
ไปใส่สีตาย
มันขังมันฮอตเองมันน่ะ
ไปใส่สไตล์ทำจังไดแน่ทำจังได
จะกินน้อยแล้วนี่
เอออ้าว
นี่
หนีมันกินสองเลย
เดี๋ยว
ติดมาสามรถนี่
เออ
จับเขาบรินี่เนาะ
เออ
จับบ่ทันเขามาติดก่อน
เออ
จับเขาก็หนี
เออ
เขาต้องติดตัวนี้ก่อน
เออ
แม่นบ่โอ้ยหามเลย
แนวใดอะนะ <laughs>
โอ้เห็นวะ
จังสั้นเลยเด้
อืม
อืม
เขาเอาฮอตอีกอะมากนั่นนะ
สอง
เอาสิกินนี่
เอากินแล้วนี่
กิน
โอ้ยมันบุเปิดให้เขาได้แล้วเนาะเดี๋ยว
ตาย
ติดแล้วนี่เอาตายก็ตายขาดไหมฮะ
เอา
ขึ้นเอานี่มันขาดได้บ่นี่จับกินมันเป็นเพียง
อืม อืม
ว้ายโอ้ยถามบ่ได้เข้าพี่
<laughs> โอ้ยเทน้ำเลยแม่เทน้ำเลยโอ
เอา
แม่นำใน้จอ
ขาเทน้ำโอ้นี่อะไรเทไปกะสิตายเดี๋ยวเทมึงดู
เอาแล้วโอ้ย
น้ำเทน้ำเทน้ำ
ให้เกินสามสี่แล้วต้องขึ้นนะ
อืม เกม
พอ
เบิดแก้วเบิดแก้ว
เอานี่